ห้าตัว ห้าตัวแย่งกันใหญ่เลย แม่เดียว แม่เดียว ลูกสองแม่นั่นแหละ แต่ว่าเอามารวมกัน พอเอามารวมกันแล้วแม่ก็ พอแม่เดียวมาเนี่ยก็แย่งกันกินน่ะ สองตัวใหญ่เนี่ย สองตัวใหญ่นี่จะ จะคนละแม่ อีกแม่นึง แต่แม่เขาไม่มาไง พอแม่เขาไม่มา พอแม่เด็กๆมาเขาก็ เขาก็มากินด้วยอย่างเงี้ย เอา เอาแย่งกัน เอา เอาแย่งน้อง แย่งน้อง โอ้ย แย่งน้อง อืม แย่งน้อง อืม ตัวใหญ่ก็ได้เปรียบ เอาแย่งน้องกิน โอ้ย แย่งน้อง โอ้ย น้องก็ไม่ได้กิน แย่งน้อง เอา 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 น้องก็หิว น้องก็หิว ตัวใหญ่ก็ได้เปรียบนะ ไอ้ตัวดำๆอยู่ข้างล่างอะ ตัวใหญ่อะได้เปรียบ อืม อืม อ่ะ อืม แย่งกันกินนม อืม เอา เอา อืม อืม แย่งกันกิน แย่งกันกิน อืม อืม เอา อืม อืม แม่ก็มานอนอยู่ในที่แคบๆนี่แหละ อืม เอา โอ้ย นอ เด็กๆแย่งกันกินนม อืม เอา แย่งกันกิน โอ้ย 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 อืม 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 สงสารแม่ดิ สงสารแม่ดิทีนี้ อืม เออ ไปแล้ว ไปแล้ว อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอหนุนมุดตูดไปแล้ว ยัง ยัง ยังเหลือไอ้ตัวใหญ่อีก ยังเหลือไอ้ตัวใหญ่อีก เนี่ยเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ย ไม่อิ่มสักทีเนี่ย ตัวโตแล้วเนี่ย ตัวโตแล้วไม่อิ่มสักทีเลยเนี่ย ให้น้องกิน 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 ตัวเองตัวโตกว่าใครเลย โตโตเลย ให้น้องกิน สงสารแม่ด้วย เนี่ย โน่น อิ่มแล้วไปอยู่ในคอกแล้ว ไอ้ตัวนี้ อิ่มแล้วไปอยู่ในคอกแล้ว อิ่มละ อิ่มแล้ว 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 อิ่มแล้วเหรอ เอออิ่มแล้วไปอยู่ในคอกแล้วอ่าก็ยังเหลือพวกนี้ยังไม่อิ่มไอตัวนี้สมควรอิ่มเนี่ย สมควรอิ่มตัวโตกว่าใครเขา มาแย่งน้องกิน อืม มาแย่งน้องกิน อืม อืม